ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้ในปฏิทินบอกวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมฉลองครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเยซูเจ้า เมื่อไม่กี่วันมานี้เราก็ฉลองคริสต์มาสแล้วก็มีนักบุญโยเซฟมีพระมารดาและมีพระกุมาร ซึ่ง เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับครอบครัวทุกครอบครัว มีองค์พระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลาง แม่พระก็อยู่เพื่อพระเยซูเจ้านักบุญโยเซฟก็อยู่เพื่อพระเยซูเจ้า ทำให้ครอบครัวนั้นมีความเข้าอกเข้าใจ แม้จะต้องดำรงชีวิตปกติเหมือนคนอื่นทั้งหลาย ความห่วงใยก็มีเหมือนเดิมอย่างเช่นนักบุญโยเซฟกับแม่พระเนี่ย เวลาที่พระเยซูเจ้าไปนมัสการพระเจ้าในกรุงเยรูซาเล็มแล้วไม่กลับมาเนี่ยต้องวกตัวเองต้องทำยูเทิร์นวกกลับไปที่กรุงเยรูซาเล็ม แล้วก็พบพระองค์ นั่งคุยอยู่กับบรรดานักปราชญ์แต่ช่วงที่เดินไปเนี่ยพี่น้อง ใจคงจะโอ้โห มีความห่วงใยมากที่สุด และอยากจะสาวเท้าให้เร็วที่สุดว่า ไปถึงแล้วจะพบองค์พระเยซูเจ้าหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าพระเป็นเจ้ามอบหมายให้แล้วทำหายได้อย่างไร คงจะไม่ได้ติกันหรอกครับแต่ว่าคงจะให้กำลังใจกันว่ารีบเดินรีบเดินหน่อยแล้วก็เมื่อไปถึงแล้วโอ้โหโล่งอกเลยเห็นพระเยซูเจ้าอยู่ท่ามกลางบรรดานักปราชญ์ ความเสียใจต่างๆมันก็ต้องมีเหมือนกับคนอื่นนั่นแหละครับ บางทีนักบุญโยเซฟอาจจะไม่ได้มีคนสั่งทำโต๊ะทำตู้ทำเตียงก็ต้องกิน อาหารน้อยลงพระเยซูเจ้าเองก็คงจะลำบากแม่พระก็เหมือนกัน ฉะนั้น เราดูแล้วพระวรสารไม่เคยพูดถึงอัศจรรย์ที่พระเป็นเจ้าต้องการให้ครอบครัวนี้ดีกว่าคนอื่นอยู่สุขสบายกว่าคนอื่นเลย เพราะเมื่อพระองค์มาพระองค์ต้องการที่จะเป็นมนุษย์เหมือนคนอื่น ดังนั้น สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ในการมีครอบครัวที่ดีนั้นพวกเราก็คงจะได้รับการบอกเตือนกันตั้งแต่ปู่ย่าตายายสอนใครต่อใคร แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีก็คือมีองค์พระเยซูเจ้าอยู่ในครอบครัวของเราพี่น้อง ถ้า สามี ว่าที่เจ้าถ้าถ้ามีสามีภรรยา ที่แต่งงานใหม่ๆยังไม่มีลูกเนี่ย เราก็ถือว่าเขากำลังรอลูกอยู่แต่ขณะที่รอลูกอยู่นั้นเขาก็ต้องมีองค์พระเยซูเจ้าอยู่ท่ามกลางเขาก็เป็นสามคน เมื่อมีลูกอยู่คนหนึ่งแล้วก็มีองค์พระเยซูเจ้าอยู่ท่ามกลางเขาก็เป็นสี่คน นี่ต่างหากที่ สร้างความมั่นใจให้แก่ครอบครัว และเมื่อเด็กโตขึ้นมาแล้ว ทางพ่อแม่เอง ก็มีหน้าที่จะต้อง สอน สิ่งหนึ่งที่จะต้องสอนที่ขาดไม่ได้ก็คือคำสอนหรือข้อความเชื่อ หลายครั้งพี่น้องครับพวกเราก็เสือกกระสนเหลือเกินที่จะจัดหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอื่นลูกคนอื่นมีลูกเราต้องมี ถ้าลูกคนอื่นมีอย่างนั้นลูกเราก็ต้องมีอย่างนี้ เพื่อจะได้ไม่ให้ลูกเนี่ยมีปมด้อย หรือบางทีก็ต้องให้มีมากกว่าคนอื่นซะอีกอันนั้นไม่ได้ว่าหรอกครับพี่น้องเป็นสิ่งที่ถ้าพี่น้องเห็นว่าจำเป็นก็ช่วยลูกเต้าไป แต่สิ่งหนึ่งที่พ่ออยากจะบอกในวันนี้ก็คือ พี่น้องไม่ต้องซื้อ และพี่น้องเพียงแต่ถ่ายทอดไปเท่านั้นเองก็คือความเชื่อ ซึ่ง ความเชื่อเนี่ยจะช่วยเขาให้เอาตัวรอดไปสวรรค์ สิ่งที่พี่น้องสอนเวลาเขายังเป็นเด็กเนี่ย พี่น้องอย่าไปคิดว่าเขาลืมนะ เราทุกคนจำได้ใช่ไหมว่าปู่ย่าตายายของเราเวลาที่เราอยู่กับเขาหรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสอนอะไรตอนนี้เรายังจำได้ และเป็นเพราะว่าเราจำได้นี้แหละเราถึงได้เป็นคริสตชนต่อเนื่อง ดังนั้นในวันนี้พ่อก็ร่วมใจกับพี่น้องทุกๆคน สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับครอบครัวตัวอย่างขององค์พระเยซูเจ้า และก็ขอบคุณพระองค์สำหรับครอบครัวทุกครอบครัว ทั้งครอบครัวที่มีความลำบาก ทั้งครอบครัวที่มีปัญหาทั้งครอบครัวที่บางที หาเช้ากินค่ำไม่ทันเนี่ยก็ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาช่วยเหลือทุกๆคน ให้ได้ดำรงชีวิตเป็นหนึ่งเดียว มีความเป็นหนึ่งเดียวต่อมีความเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ยังมีความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้า ดังนี้ชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่ มีความสุขมีความสงบ และเราก็บอกได้ว่าครอบครัวเรากำลังเลียนแบบอย่างครอบครัวของพระเยซูเจ้าสวัสดีครับพี่น้องครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์